กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบเพาะกับน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
งามเมื่อมันก็นั่นแล้ว
ตอนนี้กำลังแต่งผ้าขาวเตรียมผ้าขาวเนาะพี่น้องเนาะ
รถเอื้อยนี่เด้รถเอื้อยตูนี่ข้าวเดียวเมื่อใส่ข้าวพุทราให้แม่ละมาก
ซอยกันหลายๆคนพี่น้องเอ้ย เตรียมผ้าขาว
หน่อยจะปล่อยงัวหมูนะ
เบิ่งอาหารการกินพี่น้อง
แล้วเลยดิเนาะ
อันนี้ใส่ผ้าขาวพี่น้องเอ้ย
บ่น่ะ
มีมากมายหลายอย่าง
นั่นใช้มึงว่ามึงแตก นั่นแน่น่ะโจ้มาแม่ พวกแตก
ป่นกบแกงป่าหมกหนูมีเบิดพี่น้องเอ้ย มีกุ้งมีปลาหมึกเนาะ ผลหมอกละไม้ขนมขนม
ใส่ลายเติบและผ้ากะปินะ
พระมีจักองค์ก็มีสี่บ่
เดี๋ยวนี้นะเต็มอยู่
เฮ้ยพระมีสี่องค์บ่
แม่
โอ้ แม่น้องดำก็มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแต่เช้าพ่อแม่น้องดำกันนะ
บ่ได้ถือแพรมานำว่าสิลงวัด
สวัสดีพี่น้อง เมี่ยงเบิดคือแนวอยู่ดอกเรือ
สวัสดีหลังกล้องค่ะพี่น้องค่ะ
กล่องก็ได้จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า
สวยแต่หน้าพี่น้องเอ้ย
ล้างแต่หน้าบ่ได้เขียนคิ้วบ่ได้เขียนตาพี่น้องเอ้ย
ล้างแต่หน้าแม่นสดๆเลย
หน้าสดเด้อพี่น้อง
อืม บ่สดแต่ปากนี่แหละ
ว่ากล่องไปแน่
นี่ทางในบ้านพี่น้องเอ้ยพากันจัดเตรียม
เกิดให้ตีเรื่องเขาเพิ่มสูง
เกือบแล้วเลยเนาะ
เออค่อยนี่
แม่น
จะบอกด้วยว่าไปยืนกับคนที่มาใส่
อุ้ย
แล้ว
ตกใจเบิด
เรื่องสองโถ
สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีบอลนะ สวัสดียามเช้า ดีใจค่ะว่า
โอ้อันนี้คือจัดใส่เป็นธง
ข้าวน้ำอยู่พี่น้อง
สบาย
โอ้ใส่บาตร
ขนาด
เนี่ยเนี่ย เออเดี๋ยวเอาไปโดดเลย
<laughs>
เข้าใน
หายสนียกพี่น้องเอ้ย อืม
อันพวกขนมนี่ก็เอาไปเลยนะ
ตอนนี้กำลังกะเกียมของใส่บาตรหยาดน้ำพี่น้องเอ้ยตักบาตรนำกันเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
จะให้คนเมื่ออยู่บ่ แม่บอกเมื่อจะไปสิว่า เมื่อวะ ก็เมื่อตะ ก็เมื่อแล้วเขาอยู่
อืมย่อไป อ้าว <laughs> เกี่ยวไปงูมาอยู่บ่
พ่อบ่นั่งแค่นี้ เมื่อจะคน
การสบายดีจ้าพี่น้องใส่บาตรพี่น้อง
แม่น้องดำ ยังเสียงดังแท้เกาะฮะ
ใช้ทงยางใส่วางเขาจะ
อ้าพี่น้องน้องมดแล้วนั่งพิงไพ <laughs> นั่งเผาเตา <laughs> บรรยากาศข้างนอกพี่น้องบ้านหลังสีเขียวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้าก็สิหนาวๆแน่เนาะ แต่คือเงียบๆบ่ค่อยมีลมมามื้อนี้ สงัดเลย ไก่กาสนั่น เพื่อนก็บ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยหน้าสด ปลาซิวขึ้นคือขี้กันขาด โพดโพว่าซิว ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งหน้าบ้านว่ามีไผแหน่พี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นสิมาบ้านบ่นะ เห็นแต่ทางหลังผู้ใดเนาะพี่น้องผู้ใดอันนี้ น้องเยี่ยม <laughs> น้องเยี่ยมพี่น้องเอ้ยพายกัดกำลังมาตอนนี้เนาะแม่ใหญ่เขียวกำลังมาตอนนั้น กำลังมากันเลย อืม
สิไปใส่บาตรที่ไสบ่ วัด
ใส่อยู่ในเฮือนนี่ติหรือในใด
เขาจะเอาสิไปได้สะเอาใส่บาตร
จากติเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน ก็ใส่อยู่เฮือนแต่ว่าเฮ็ดบุญอยู่เฮือนเนาะ ผู้ใดเพิ่นยังไต่ไผ่อยู่เนาะนะ <laughs>
ก็เดี๋ยวใส่บาตรนี่อีกทีหรอก บ่ได้ใส่บาตรให้นี่
เอ้าใส่บาตรอยู่ไส เออก็ใส่อยู่นี่แล้ว
เอาไปใช้ซะนะ
ก็เจ้าเอาอันยังขอพระขาวทิพย์ไปถวายอยู่วัด
บ่
แม่น
อ้าว
หนาเจ๊ขาวอ่ะ
มาละล่างนะ
เฮาสิไป
ว่าล่างนะแป้งอันเอาแป้งทับเนี่ย
ไปซื้อมาใส่แบบเจ้าก่อนสิเอามาด้วยแว่นนะ
โอ้บัวไล่มากกับไผ
โอ้ยพอแล้วนี่นะขาว
เออมาคนเดียวบ่ ยายเมื่อแหละแต่ว่า เออสนี่ไปส่งเมื่อวานนี่เนาะ
แม่นไป
ตอนนี้พากันแต่งโตพี่น้องผู้ป้า
กับอาเนยท่านล่าง
เถอะ
กลับมาฮอด
หนาวทันล่างเนาะ
กลับมาฮอดเทเลนะอาเนยก็รับ
หนาวทันล่างแต่ขาวปิ้งเลย
ทุเลศว่าหนาประทานล่างท่าครีม
กะยา ผ่านล่าง
อ่า ซกมก แล้วแต่ว่าหนาเกี่ยวชิวน่ะแต่จะไปทานอันน่ะทับกูจะท่าย่องอันนี้ซื่อๆบ่ได้มีแป้ง
<laughs> ขนาดว่าท่าย่องนี่ได้นี่หนายังปิ๊งเลยอืม
เอาก็จะไปหาครีมมาใส่
คนหนาขาวบ่ต้องทาอะไรมากมาย
บ่มีเงินให้
เมื่อนี้น้องนัดพาไปหาครีมกันเด้อ
<laughs> พับไปใส่บาทนี่
ครีมหนาขาว
ตกลงไปอยู่
ไปใส่
ส่วนน่ะ ขึ้นเมือง สิไปซื้อ
อืมพี่น้องนั่งเผากันเตานั่งนั่งเผาแดดบัดนี้
นางรอแดด
รอแดด <laughs> โอ้แต่งตัวหล่อๆใช่มาโฮดพักบัดนี้
ระวังเมื่อในพักงามๆน่ะไก่เขามาสะ
อื ม ป้าไก่กับมาสะ พักงามๆพี่น้องหักจนเบิดเลย
อันนี้ฮะกระบอกไก่มาสะหมุนมาเลย
อืม เก็บภาพบรรยากาศในงานเนาะ พี่น้องยามเช้า บรรยากาศดีๆยังบ่ได้ใส่บาตรเนาะหรือเปล่า
สบายดีพี่น้องเตรียมอาหารเรียบร้อยกันรอเดี๋ยวรอใส่บาตร
รอพระมาอย่างเดียว
พระเจ้ายังไปสังฆนิจาอยู่วัด
โอ้
เตรียมพร้อมหมดแล้ว
<laughs> อืม เรียบร้อยไปแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังไปสักอนิจจาอยู่วัดเนาะแล้วก็ เอาผ้ามาเลยแล้วเนาะละเบ่า เอาผ้ามาเลยพี่น้องเอ้ย เออหากระบงใหม่บ่นี่นะ เริ่มงามเลยได้นี่
งามนะไก่มาสะหมุนเบิด
โอ้ย
พักอันนั้นคืออันงามไก่สะเบิดนี่
อืม มาคุ้งเนี่ยพวกว่าดก
แต่เก่าเนาะ ไปไปดินแดงวันนี้ขับกระโตแล้วเออไปหินนั่นมาโตแต่เก่า เออ เออมันได้กี่เก็บ
อันอยู่สวนตัวเก่าน่ะบ่ได้ปลูกบ่ละบ่าวปีนี้ เออปลูกแต่พอได้กินเนาะ ปีกายนี่ปลูกหลายๆ ปีนี้ปลูกบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย พอได้กินแล้วก็ยา
มีแต่ มีแต่ไป ญี่ปุ่น มาตากแดด ไปตีตีใส่เจ้าเพื่อนตีญี่ปุ่น แต่กุ้มกุ้ม ใช่ตาก ตากแดดแต่ว่า
ลูกบ่าวบอยมาเลย
เอามาบ่
เออ น้องเคนมาเลยพี่น้องพอ พอลูกโคกกับน้องเคน คันแม่นน้ำใหม่ๆแล้วมันสิหาดพักบ่ล่ะบ่าว หรือว่าเป่งน้ำไว้ให้มันเย็นแล้วจะมาโฮดแบบนี้ แต่ว่าน้ำใหม่ๆแล้ว เห็นบางคนว่าเป่งน้ำใหม่ๆแล้วพักบ่อยากงามว่าซั่นมันอยากหวด
มันก็บ่ถึงขนาดก็ฮ้อนเนาะมันก็
อืมมันอุ่นๆซื่อๆเนาะ ยามหนาวพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามหนาวดีแต่ว่ามื้อนี้คือยังบ่มีลมพี่น้องเอ้ย ยังธรรมดามื้อนี้นะแต่ว่าความเย็นน่ะเย็นเย็น ตุ้มผมสามผืนเมื่อคืนเย็นแฮง
เพราะว่ามื้อนี้ยังสิไคแน่
แต่ลมบ่ค่อยมีว่ามื้อนี้
ช่วงสวยๆมาสิลมแรง
อืมแต่ตอนเช้ายังเงียบๆอยู่เนาะ แต่ว่าเริ่มไข้แล้วบ่จักเลยแนวใด แต่เย็นอยู่พี่น้องเอ้ยยังเย็นแฮง โคตรพักยามเช้า ก่อนใส่บาตรก่อนตักบาตรหยาดน้ำ
ไปเบิ่งคลิปเพิ่นเนาะ แต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะผู้สาวเนาะ แต่ละมื้อสองมื้อแต่ละมื้อสองมื้อ
ผักแป้นน่ะก็งามงามตำบักหุ่งแซ่บได้น่ะ
มาก
<laughs> กินกับตำบักหุ่ง
ก็เอาไปเฮ็ดขนม
คึกๆว่ะ
เออแม่น
กุ้ยช่าย
เอ้ยน้องกุ้ยช่ายเฮาก็เคยเฮ็ด อันกุ้ยช่ายน่ะก็บางคนว่ากินแบบแซ่บซะเฮาว่าคันทอดกินน่ะแซ่บเฮาว่า
มันมีแบบ
มันสิ
แบบหนึ่งกับแบบทอด
แม่นมันสิแบบมันๆเด้ จะเฮ็ดเป็นอยู่ล่ะบ่าว
เคยเห็นซื่อๆแต่ว่า
เอ อ เฮาน่ะเคยเฮ็ดอยู่แต่ว่า แบบว่าสิพัดเหยื่อมันไว้ต่างหาก แป้งนั้นเหนียวเหนียว เพราะว่าเคยเฮ็ดงานร้านซาลาเปาพี่น้อง
ดอกมันน่ะ เขาว่าเอาดอกมันน่ะไปพัดใส่
ปล่อยเงินเต็มกระเป๋าพอ
อืม
ตับหมูใส่
อืม เคยเฮ็ดงานร้านซาลาเปาแล้วสิมีพวกซาลาเปา แบบหลายอย่างแหละพี่น้องแล้วก็ขนมกุ้ยช่ายก็เฮ็ดเนาะ
เกลียดเขาเกลียดเกือบที่เขาได้แล้ว
อยู่นครปฐมแหละพี่น้องหน้าผาหลวง หน้าผาหลวงนครปฐม
เมื่อมือวานมือคืนนี่มันฮอด
<laughs> โอ้น้องแคนก็มาแล้วลูกบ่าวบอยพี่น้องเอ้ย น้องแคนคือเป็นล้างแสน่ะบ่ปิดหน้ามาดู อ้ามาบ่เห็นพ่อบ่หายที่มื้อนี่ <laughs>
อ๋ออ๋ออีนี่
มาแล้ว
เออ
ตื่นกันว่าซั่น
มันมีขึ้นมาอีก
ตกใจว่าซั่น
แบบเดียวกับตัว
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี โอ้น้องซุยคืองามแต่ว่าปิดหน้ามาอีกด้วย อืม <laughs> ยิ้มไปเปิดอยู่กกตับแล้วเนาะ <laughs>